สวัสดีค่ะ ใครเข้ามาไม่ได้ติดตามติดตามทางติดตามทางออนไลน์เน็ตบุ๊กยูทูบได้เลยนะคะ ชื่อเรื่องนี้มีชื่อว่า แฟนแฟนเก่าอกหักแฟนใหม่อกดี งั้นถ้าไม่เป็นการเสียเวลา เข้าเริ่มเลยดีกว่าค่ะ เช้าวันหนึ่งของซัน ซึ่งสถานที่นี้ อยู่ที่อุดรธานี เป็นประเทศไทย ที่ใหญ่หลวงมาก ซันกำลังเตรียมตัวออกเดินทาง ไปโรงเรียนใหม่ของซัน โรงเรียนแต่ละวันของซัน จะมีโรงเรียนใหม่ซ้ำหน่อยซ้ำนิด ซันนั้นอยู่มหนึ่งแล้วค่ะ ถึงจะย้ายเข้ามา ในวอนี่แหละ ซึ่งคือซันเพิ่งจะย้ายเข้ามาในม ไม่ถึงเดือนเลยค่ะ ถึงแต่วันวันก็ไม่ถึงเพราะว่า วันนี้เป็นวันเปิดเทอมใหม่ ซึ่งคนที่ฉันเกลียดที่สุดก็คือ จันดาราค่ะ จันดารานั้นสวยมาก แต่ซันนั้น ก็ชอบจะใส่หน้าปลอมมาเสมอ เพราะว่า ทุกคนต่างกันรู้ และเห็นว่าซันนั้นหน้าตาไม่ดี ก็ไม่มีใครเล่นนำซันเลย แต่วันนั้น เป็นต้นมา ซันก็เปิดผ้าปิดปากจึงทำให้ทุกคนรู้ ว่าซันสวยกว่าจันดารา ซึ่งจันดารานั้นก็หมั่นไส้ฉันมากเลยล่ะค่ะ แป๊บหนึ่งนะคะพักสักครู่ ปีนี้เพิ่งจะเพิ่งจะเปิดหรอมา ปีปีสองพันยี่สิบห้า นะคะ บ้านฉันรวยมาก แต่ก็ไม่เคยมีใครเชื่อ เพราะฉันแต่งตัวสกปรกนั่นแหละค่ะ ตอนบ่ายครั้งหนึ่งฉันได้ไป ที่สนามอย่างหนึ่งก็คือ ฉันนั้น ได้เห็นครูอาจารย์ ติดป้ายที่จะพร้อมไปเดินแบบเข้าสมัครได้ทุกคน ห้ามกายเกินกว่าสิบคน โห ใบสมัครอย่างนี้ คนเหมือนเราก็ต้องได้เข้ารับแน่นอน ตื่นเต้นอ่ะ เข้ารับดีกว่า ลืมเลยค่ะ เรายังไม่ได้แนะนำชื่อให้ทุกคนเหรอ ล้อเล่นค่ะ เราแนะนำแล้ว นั่นเป็นแค่ชื่อแท้ค่ะ ส่วนชื่อเล่นของเราชื่อว่าดอกฟ้านะคะ ซันได้เข้ามาในโรงยิมแห่งหนึ่ง ซันได้เข้าไปพร้อมกับเขียนใบสมัคร ว่าสมัครการเข้าเดินนางแบบและต้องฝึกด้วยค่ะ หัวหน้านางแบบก็เป็นอย่างนี้ค่ะ อิกรีจันดาราค่ะ ใช่ค่ะ เป็นหัวหน้านางแบบส่วนฉันเป็นน้องใหม่รุ่นหลัง ถ้าใครเก่งกว่าหัวหน้านางแบบจะมีสิทธิ์ในการเข้าเป็นหัวหน้าแทนได้ค่ะ คนผมม่วงนี้ชื่อจันดารา นักย่อการตบหน้า เออ นี่ ฉัน ไม่ต้องมาคุยกับฉัน ฉันไม่อยากคุยกับคนเหมือนเธอ เข้าใจไหมเด็กใหม่ เออ ไม่ต้องเออ ฉันรำคาญที่พูดน่ะ ก็ได้จ้ะ เธอนั้นไม่มีคุณสมบัติและมารยาทเลย แต่ถ้ามันทำอะไรฉัน ฉันก็ต้องค้นประวัติมันและก็ต้องทำคืน กลับบ้านวันนี้ฉันต้องทำอะไรบางอย่างละ ฉันได้ไปค้นดูเฟซมันจนเจอ และฉันได้เข้าไป แฮ็กระบบเฟซของมัน จนได้บัญชีมาสรุปแล้ว บัญชีของมันนั้น มีเงินเล็กๆน้อยๆเอง ก็มี ประมาณพันหนึ่งสองพันสามพัน พูดง่ายๆสำหรับคนมีแต่ห้าพันนั้นแหละ โอ๊ย ทำไมมีแต่ห้าพันเอง แค่นี้ก็ไม่พอทำอะไรได้นะดิ อุ้ย